In Seoul BBQ Halal Buffet พิกัดแยกรามคำแหงพระรามเก้าวันนี้ยูซุปพาทุกคนมาลิ้มลองบุฟเฟ่ปิ้งย่างเกาหลีฮาลาลเจ้าเดียวนี่คุณดูบรรยากาศก่อนเหมือนนั่งอยู่ในกรุงโซลเลยนะนี่ครับคือลายอาหารส่วนหนึ่งเท่านั้นย้ำว่าส่วนหนึ่งนะบอกเลยจัดหนักจัดเต็มมากหนวดปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ลายเนื้อสวยๆนะครับหมักซอสโคชูจังแล้วนอกจากนี้ยังมีตัวไส้อ่อนทานคู่กันด้วยฟินสุดๆนะครับย่างบนเตาที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาและวิธีการทานนะให้ห่อในใบงาจะได้รสชาติความเป็นเกาหลีแท้ๆเลยแล้วคุณดูวัตถุดิบเขาชิ้นใหญ่คุ้มค่ามีสลัดมีต๊อกบกกีนะครับซุปกิมจิซุปสาหร่ายสารพัดเลยจริงๆนะคุณดูจัดหนักจัดเต็มไม่อิ่มไม่ว่านะครับผมแต่ห้ามกินเหลือนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ทานคาวก็ต้องมีหวานตัวบิงซูมีให้เลือกได้ไม่อั้นแล้วนอกจากนี้ยังมีตัวไอศครีมอีกต่างหากที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่สามห้าเก้าทานได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ refill ทุกอย่างไม่บวก แวต เพิ่มนะครับเวลาเปิดปิดยูทูบจะทิ้งไว้ให้ในแคปชั่นตามมาฟินกันโลด